บรรยากาศนะคะ บรรยากาศชิลมากเลยค่ะทุกคน มาทุกคน ว้าวว้าวโอ้ยมีปลาอะไรคะได้แหละ โอ้นู่นนู่นนู่นเขากำลังเดินอยู่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศนะคะ บรรยากาศชิลมากเลยค่ะทุกคน มาเยอะนะคะทุกคน อยู่ในป่ากุมกามเนี่ย เยอะเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก พาเพื่อนๆชมบรรยากาศค่ะ ป่าโกงกางนะคะ สวยงามสวยงาม เนี่ย บรรยากาศดีมากเลย นู่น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 ไปแล้ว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  ดูเขากำลังเดินเลยค่ะ โอ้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  ว้าวสวยงามสวยงามค่ะทุกคน โอ้ยธรรมชาติจังเลย สวยนะคะตัวเขาลายลาย ตัวเขาลายลายค่ะทุกคน เขานิ่งเลยนู่นนะทางนู้นเยอะนะคะทุกคน อยู่ในป่ากุมกามเนี่ย เยอะเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก พาเพื่อนๆชมบรรยากาศค่ะ ริมทะเลค่ะริมทะเลป่าโกงกางค่ะทุกคน ดูบรรยากาศนะคะ พาเพื่อนๆมาชม โอเคนะคะ พาชมธรรมชาติสวยๆค่ะนู่นทางนู้นก็เยอะเลยค่ะทุกคนนู่น อู้นู่นทางนู้นก็เยอะเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะว้าวนี่ โอ้ สวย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  อุ้ย โอ้ธรรมชาติค่ะธรรมชาติสวยๆ เออสวยสวยสวย ไม่ค่อยได้เห็นค่ะ สวยงาม นู่นตัวใหญ่อยู่ทางนู้นเลยค่ะทุกคน ตัวนู้นตัวใหญ่ อู้ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอุ้ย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 วิ่งเร็วเลยค่ะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเล็กๆมีตัวเล็กๆด้วยค่ะ ว้าว บรรยากาศดีมากเลยอู้ นี่ ค่ะทุกคนว้าวว้าวโอ้ยมีปลาอะไรคะได้แหละ โอ้นู่นนู่นนู่นเขากำลังเดินอยู่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน อู้ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอุ้ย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 วิ่งเร็วเลยค่ะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะทุกคน พามาเที่ยวชมป่าโกงกาง ว้าววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชม บ่อปลาในที่ มีต้นไม้ต้นโกงกางนะคะ ทุกคนค่ะ คือต้นโกงกางนะคะ สวยงามจังเลยเขามีนี่ด้วยนะคะ ทุกคนเขามีฝักมีผล ด้วยนะ ดูนะคะ ทุกคน อู้ธรรมชาติมากเลยค่ะ ทุกคน เยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนอุ้ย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 วิ่งเร็วเลยค่ะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ เห็นผลเขาไหม เห็นไหมคะทุกคนเนี่ย นู่นอ่ะผลเขา ดูเขากำลังเดินเลยค่ะ โอ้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  ว้าวสวยงามสวยงามค่ะทุกคน โอ้ยธรรมชาติจังเลย บรรยากาศนะคะ บรรยากาศชิลมากเลยค่ะทุกคน ว้าววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชม บ่อปลาในที่ มีต้นไม้ต้นโกงกางนะคะ ทุกคน อยู่นิ่งเลยค่ะ นี่มีตัวเล็กๆด้วยค่ะ สวยสวยสวย ไม่ค่อยได้เห็นค่ะ สวยงาม โอเคนะคะ พาชมธรรมชาติสวยๆค่ะนู่นทางนู้นก็เยอะเลยค่ะทุกคนนู่น อู้นู่นทางนู้นก็เยอะเลยเล็กๆมีตัวเล็กๆด้วยค่ะ ว้าว คน ว้าว ว้าวนี่แหละค่ะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ อู้เห็นไหมคะทุกคน สวยสวยสวย ไม่ค่อยได้เห็นค่ะ สวยงาม ค่ะ คือต้นโกงกางนะคะ อู้สวยงามจังเลยเขามีนี่ด้วยนะคะ ทุกคนเขามีฝักมีผล ด้วยนะ ดูนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ พาชมธรรมชาติสวยๆค่ะนู่นทางนู้นก็เยอะเลยค่ะ ทุกคนนู่น อู้นู่นทางนู้นก็เยอะเลย ริมทะเลค่ะริมทะเลป่าโกงกางค่ะทุกคน ดูบรรยากาศนะคะ พาเพื่อนๆมาชม โอ้ธรรมชาติค่ะธรรมชาติสวยๆโอเคนะคะทุกคนตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะคะขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ค่ะทุกคนว้าวว้าวโอ้ยมีปลาอะไรคะนั่น โอ้นู่นนู่นนู่นเขากำลังเดินอยู่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ธรรมชาติค่ะธรรมชาติสวยๆบ่อปลาค่ะแต่ตอนนี้น้ำลงแล้วค่ะทุกคนดูดิ น้ำลงไม่ค่อยมีปลาเลยค่ะ อู้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย นู่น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 ไปแล้ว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  เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ปลาอะไรคะตัวเล็กๆมีตัวเล็กๆด้วยค่ะ ว้าว เพื่อนๆชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีจังเลย แต่ตอนนี้น้ำลงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ปลาอะไรคะ ว้าวเห็นไหมคะทุกคน ว้าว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  ว้าว อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะคะ บ่อปลาค่ะ แต่ตอนนี้น้ำลงแล้วค่ะทุกคนดูดิ น้ำลงไม่ค่อยมีปลาเลยค่ะ อู้ดูบรรยากาศนะคะทุกคนบรรยากาศธรรมชาติค่ะ มีน้องปลาให้ได้ชมด้วยเห็นไหมคะเห็นน้องปลาไหมนี่ปลาวู้ คน ว้าว ว้าวนี่แหละค่ะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ อู้เห็นไหมคะทุกคน ค่ะ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เยอะเลยนู่นนู่นนู่นกำลังเดิน ดูเขากำลังเดินเลยค่ะ โอ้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  ว้าวสวยงามสวยงามค่ะทุกคน โอ้ยธรรมชาติจังเลย โอ้ยธรรมชาติค่ะธรรมชาติสวยๆ โอเคนะคะ พาชมธรรมชาติสวยๆค่ะนู่นทางนู้นก็เยอะเลยค่ะทุกคนนู่น อู้นู่นทางนู้นก็เยอะเลยอู้ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน เยอะแยะเลยค่ะทุกคนอุ้ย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 วิ่งเร็วเลยค่ะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอู้ นี่ ค่ะ เออสวยสวยสวย ไม่ค่อยได้เห็นค่ะ สวยงาม โอ้ธรรมชาติค่ะธรรมชาติสวยๆอู้ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน เยอะแยะเลยค่ะทุกคนอุ้ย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 วิ่งเร็วเลยค่ะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะทุกคนอุ้ยธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน เยอะแยะเลยค่ะทุกคนอุ้ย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 วิ่งเร็วเลยค่ะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะทุกค่ะ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เยอะเลยนู่นนู่นนู่นกำลังเดินป่าโกงกางนะคะ สวยงามสวยงาม เนี่ย
ว้าว เห็นไหมคะทุกคน ว้าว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  ว้าว อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะคะ
โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน
อยู่นิ่งเลยค่ะ นี่มีตัวเล็กๆด้วยค่ะ
พามาเที่ยวชมป่าโกงกาง
ดูเขากำลังเดินเลยค่ะ โอ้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  ว้าว สวยงามสวยงามค่ะทุกคน โอ้ยธรรมชาติจังเลย สวยนะคะ ตัวเขาลายลาย ตัวเขาลายลายค่ะทุกคน